สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้กลับมาพบกับเก่ามาเชียร์ได้ครับผม วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หกสิบเก้า คลิปนี้กลับมานำเสนอแนวทางเลขอาจารย์ชายแดนเช่นเคยครับพี่น้องเนาะครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับอาจารย์ชายแดนได้ครับผมสูตรซีเซียน เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์ชายแดนครับผมครับ ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขอาจารย์กันเลยครับ อาจารย์ครับ เก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับผม
ครับ มาแล้วครับผมอาจารย์ชายแดนครับ ตัวเลขกับเฮ็ดไปแล้วเนาะครับผมอาจารย์
เห็นแล้วครับโอ้ยมัวแต่ธุระอยู่เมื่อวานก็บ่ได้อยู่
ครับ อัน ช่วงนี้อีหลีเนาะอาจารย์เนาะเป็น อัน ยากๆอยู่บ่ว่าผู้ใดก็ได้ครับผม ครับ
ครับ
เอา จังใดก็ อย่าลืมเด้อครับผมแนวทาง เอฟ ซี ก็ล่อเหมือนเดิมครับผม ครับ
เป็นไงงวดที่แล้วมานบ่
งวดที่แล้วบ่มาครับผม โอ้ย
อาจารย์ไปฟาดสองแปดแปดสองแล้วโอ้ยเสียไปแต้ม
แต้มเดียวนะอาจารย์ครับผม
เดี๋ยว
เอา ก็มีเขามีหลุด
ล่างก็ถูกสักสี่สี่หกก็บอกโอ้ยหกสี่สี่หกน่าจะออกกัน
เนาะครับ ออกสี่แปด
อ่ะไม่งวดนี่
ครับผม
สู้กันต่อสู้กันต่อ
สู่กันตัวครับ เอา
อ่ะ
ว่างบน
บน
ครับ
เอ่อ เจ็ดแปดหก
ตัวเด่นมาครับผม
ครับ
เจ็ด แปด หกครับผม
เอาสองกับสามไปจับ
ประกบ สองกับสาม
สามเจ็ด
สามเจ็ด
สามแปด
สามแปด
สามหก
สามหก
สองเจ็ด
สองเจ็ด
สองแปด
สองแปด
สองหก
สองหก นี่ครับผม
เอา สามตัวเอาสัก สองคู่เนาะ
ครับผม
เอา หลักร้อยว่าจะมาแปดว่าหมดเลย
ครับ
<laughs>
<laughs>
เอา แปดสามแปด
เลขหาบครับผมแปดสามแปด
แปดสองหกครับ
แปดสองหก
ครับ
เลขคู่หมดครับ
งวดนี้ เหมือนจะคู่คู่นะ
จะเป็นคู่คู่นะครับผม
ครับ
ครับ ต้องมาคู่คู่
เอาไปล่าง
ตอนนี้ก็ สองตัวนี้ มักอันสามแปดสองหกเนี่ยบ่ครับ
ครับผม
สามแปดสองหก เอา เลขล่างครับผม
เก้าตัวเดียว
งวดนี้ให้เก้าตัวเดียวเลยครับผม เก้าตัวเดียว
หกเก้า
หกเก้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
แปดเก้า
แปดเก้า
เน้นไปที่หกเก้ากับเจ็ดเก้าครับ
ครับผม นี่นะครับ หกเก้าเจ็ดเก้า
เพราะมัน ครับ อาจารย์ว่าแปดมันตาย ที่แม่นบ่
ล่างเนี่ยบ่ครับผม
ครับ
บนได้
แปดดับล่างจะดับอยู่บ่
บนนี่ได้อยู่เนาะครับผม
ก็บนไปได้ครับ
ครับ
แต่ว่า
แปด
แปดนี่มันของอาจารย์นะของครูคือบ่ฮู้อาจารย์อาจารย์นี่ ดับตัวเองแปดครับเหลือเก้าตัวเดียว
ครับ เรื่องเก่าตัวเดียวแต่ว่าเอาไว้กันน้ำจังหน่อย
ครับ
เพื่อว่า มัน โยนลงน้ำบ่ตายน้ำครับผม <laughs> ถ้าถามก็มาเชื่อกันสิมักน้ำอาจารย์อยู่สามแปด มักน้ำอยู่
ครับ
ครับสามแปด
อาจารย์ว่าที่นี่เรามักสามแปดนะครับ
ครับ
แต่ข้างล่างอาจารย์มักไอ้ ไอ้ หกเก้าเจ็ดเก้านี่แหละ
ครับผม
เจ็ดเก้าลอตเตอรี่หลายใบอยู่
อืม เจ็ดเก้านี่เลขถือว่าเป็นเลขยอดฮิตอยู่เด้จ้ะ ต้องมาทุกปี
บ่
เจ็ดเก้า นี่นะครับ
งวดงวดที่แล้วนี่ บ่น่าตัดเก้าออกเลยงวดที่แล้วนี่
โอ้เนาะ
ครับ
บางงานกับสองเก้าครับ
ตาย แต่มันก็ไป ก็เหมือนไอ้งวดนี่แหละแปดแปดมันเก้างวดที่แล้วก็เก้ามันดับตัวเองไงครับ
ครับ
มันก็เลยนั่น
วันนี้กับ
งวดนี้ลักร้อยลักร้อยดังเลขใด
ลักลอยบ่ครับผม
ครับ
อัน เพิ่นท่านได้มาอยู่ไหมอาจารย์ท่านได้สรุปอยู่
บ่
แม่นครับ
ประกายมายัง
ท่านได้มาคือกันครับผม ว่าอีกจักสองสามมื้อ
เออ
ครับ อาจารย์ว่างแปดไปก่อนครับผมนี่หลักร้อย
ครับแต่อาจารย์เฮ็ดได้แปดครับ
ครับผม หลักร้อย
แต่มันเก้ามันติดดับ
ครับ
ที่จริงมันได้ได้เก้ากับแปดแต่ว่าเก้ามันติดดับเลยแปดตัวเดียว จะสิอยู่บ่อยู่หรือวะ
<laughs> ครับ ว่ากันตามสูตรครับผม
ครับตามสูตรนะ
นี่นะครับ
ใกล้ ใกล้เคียงถึงขอให้มันถึงตัวนึงเขา
แม่นอยู่อาจารย์
ซุยไปซุยมาอยู่
เข่าสองตัวก็ยังว่าดีแล้วนะอาจารย์ครับผม
ครับ
นี่นะครับโอ้ไก่
มันมันบ่มันบ่ทันลงตูไหมมันในหลักร้อย บ่เข้าด้วยช่วงนี้
ครับ
ตั้งสี่สูตรอ่ะสี่สูตรเฮ็ดไปก็ บ่เข้าจักสูตรเลยครับต้องใส่แต่เจโลไม่ละ
หลักร้อย
ครับ ลองว่าจะได้โลเราสูตรเก่านี่ต้องใส่สูตรซีเซียนนี่ พวกเขาเลยครับ
ครับ ปีใหม่ละเปลี่ยนใหม่นะอาจารย์
ครับ
ต้องปรับใหม่เบิ่ง
ต้องแสงแกมันจะได้เปลี่ยนใหม่ละมั้งเอา
ครับ
ลองดูเนาะ
ครับผม วันนี้แปดตัวเดียว ก็จะเริ่มหมุนนะครับพี่น้องเนาะอาจารย์ตั้งแต่เพิ่นก็ มีสิทธิ์เป็นเลขหมุนไหนได้ครับผม จะกลับน้ำนะครับผมกลับด้วย
ครับหัวครับท้ายอยู่มันบ่ทันนิ่งอยู่ครับ
ครับผม
แต่ว่าอาจารย์ก็ยังมั่นใจเก้าอยู่ในงวดในล่างนะ
เอา ครับผม
ครับ คิดว่าเก้าจะมานะ
ครับ ให้เก้าตัวเดียวเลยครับผม
ครับ
สายวิ่งสายลูด อากาศร้อนบ่ครับผมอาจารย์นี่
พวกเขาเว้นฮ้อนอยู่ครับแต่ตอนเช้าหนาวๆจักหน่อยครับ
เป็นโหมเย็นๆอยู่เนาะครับผม
ครับตอนเช้าเย็นๆครับ
คือกัน ครับ เอาก็มาเชียร์กะสิรบกวนอาจารย์สำนีเด้อครับผมบัดนี้ ครับ
ครับผม
ขอบพระคุณอาจารย์ชายแดนครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวไปสรุปตัวเลขอาจารย์ เอาครับพี่น้องครับผมมาสรุปตัวเลขอาจารย์ชายแดนกันครับผมครับเน้นๆครับพี่น้องเนาะ สิบหกกุมภาพันธ์หกสิบเก้าเด่นบนเจ็ดแปดหกครับผมเจ็ดแปดหก ประกบสองกับสามเด้อครับผม สองตัวบนสามเจ็ด สามแปด สามหก สองเจ็ด สองแปด สองหก เน้นไปที่สามแปดและสองหกครับผมสามแปดและสองหก สามตัวอาจารย์ให้ลักลอยแปดได้ครับผม แปดสามแปด แปดสองหกครับผม เอามาที่เลขล่างอาจารย์เพิ่นกับ เน้นล่างตัวเดียววิ่งเก้าเด้อครับผมเก้าเพิ่นมีแปดกับเก้า แต่ว่าแปดติดบ่น่าลงทุนครับผม วิ่งล่างเก้าตัวเดียวครับ หกเก้าเจ็ดเก้าและแปดเก้าครับผมสองตัวล่าง เน้นไปที่ หกเก้า เจ็ดเก้าครับผม นี่แหละครับผมอาจารย์ชายแดน สูตรสี่เซียนครับผม เอาถ่ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้อยพี่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกัน ในงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกสิบเก้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ